สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับวันนี้ก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งขันกันเป็นนัดที่ สามสิบห้า ซึ่งเราก็ได้อัปเดตโปรแกรมกันไปบ้างแล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอลเนี่ยจะบุกไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลนะครับในค่ำคืนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็เหมือนจะมีข่าวดีเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะเข้าทางอาร์เซนอลอยู่เหมือนกันเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยทำได้แค่บุกไปเก็บหนึ่งแต้มจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับซึ่งนั่นก็จะทำให้พวกเขาสูญเสียโอกาสสำคัญนะที่จะทำแต้มขึ้นมาทาบอาร์เซนอลที่ หกสิบเจ็ด แต้มก่อนที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนแอนฟิลด์ในค่ำคืนนี้นะครับโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาบุกไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนส่วนแอสตันวิลล่านะครับสามารถบุกไปเก็บสามแต้มจากอิปสวิชทาวน์ได้ก็ทำให้พวกเขามีความหวังขึ้นมานิดๆเหมือนกันนะครับในการที่จะแซงนอตติงแฮมฟอเรสต์เชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่จะได้รับตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆเนี่ยไบรตันก็บุกไปเอาชนะวูฟแฮมป์ตันได้สองประตูต่อศูนย์นะครับฟูแล่มเปิดบ้านแพ้ให้กับเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อสามและในค่ำคืนนี้เนี่ยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับและจากผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้ตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกมีหน้าตาเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าจะให้สมบูรณ์ก็ต้องรอผลการแข่งขันนัดที่สามสิบห้าของทุกทีมนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับก็มาดูสถานการณ์ล่าสุดในตารางคะแนนกันหน่อยนะครับลิเวอร์พูลที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในค่ำคืนนี้เนี่ยพวกเขาก็มีอยู่ แปดสิบสอง แต้มนะครับคว้าแชมป์ไปเรียบร้อยอาร์เซนอลแข่งไป สามสิบห้า นัดมีอยู่ หกสิบเจ็ด แต้มนำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งแข่ง สามสิบหก นัดอยู่ สอง แต้มนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับที่สามมีแต้มเท่ากับเชลซีนะครับที่ หกสิบสาม แต้มคืนนี้พวกเขาจะต้องเจอกันเองนะครับที่เซนต์เจมส์พาร์คก็ต้องดูว่าใครจะฉวยโอกาสความได้เปรียบจากการเจอกันเองในครั้งนี้ได้ดีกว่ากันนะครับก็เชื่อว่าจะเป็นทีมที่มีโอกาสได้รับโควต้าผ่านเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าค่อนข้างสูงส่วนทีมที่แพ้เนี่ยก็ต้องไปวัดกันกับทางด้านแอสตันวิลล่านะครับที่แรงขึ้นมาตอนนี้ สามสิบหก นัดมี หกสิบสาม แต้มเท่ากับเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับแต่ยังไงก็ตามนะผลต่างประตูได้เสียของแอสตันวิลล่ายังเป็นรองนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับเชลซีอยู่เยอะนะครับพวกเขามีผลต่างประตูได้เสียที่บวกอยู่แค่เจ็ดลูกเท่านั้นเองในขณะที่เชลซีกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีผลต่างประตูได้เสีย ยี่สิบเอ็ด ลูกเท่ากันนะแต่ว่าทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยิงได้มากกว่าที่ หกสิบหก ลูกนะครับในขณะที่เชลซียิงได้ หกสิบสอง ลูกส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ประมาทไม่ได้นะพวกเขาจะลงเล่นในค่ำคืนนี้เป็นนัดที่ สามสิบห้า เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ซึ่ง ตกชั้นไปแล้วนะครับในตอนนี้ Nottingham Forest มีอยู่ หกสิบเอ็ด แต้มนะครับผลต่างประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่ สิบสอง ลูกถ้าพวกเขาเก็บ สาม แต้มได้ในค่ำคืนนี้เนี่ยก็ก็จะมีโอกาสแซงเชลซีหรือไม่ก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมใดทีมหนึ่งนะครับไปอยู่ในอันดับที่ ห้า ของตารางแทนแล้วก็จะเหลือการแข่งขันอีก สอง นัดพูดถึงโอกาสในการคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันแล้วเนี่ยก็มาดูโปรแกรมของทีมต่างๆที่เหลือกันหน่อยนะครับก็มาเริ่มกันที่โปรแกรมของทีมที่มีโอกาสจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยหลุดไปจาก top ห้า ได้นะครับนั่นก็คือเราจะต้องโดนอันดับที่ หก อย่าง Nottingham Forest นะครับแซงขึ้นมาซึ่งโปรแกรมของ Nottingham Forest เนี่ยก็เริ่มด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของ Leicester City นะครับในสุดสัปดาห์นี้ตามด้วยการบุกไปเยือน West Ham United ในนัดที่ สามสิบเจ็ด แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับซึ่งก็จะทำให้พวกเขาต้องตัดแต้มกันเองนะครับมีโอกาสที่ทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยจะหลุดจากวงโคจรของการลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เช่นเดียวกันและทีมที่มีโอกาสจะหลุดไปพอๆกับ Nottingham Forest ก็อาจจะเป็นเชลซีนะครับซึ่งนอกจากจะต้องเจอกับ Nottingham Forest เองในนัดสุดท้ายนัดที่ สามสิบเจ็ด พวกเขาจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในขณะที่สุดสัปดาห์นี้พวกเขาจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเรียกว่าโปรแกรมของเชลซีเนี่ยตัดแต้มกับคู่แข่งแย่งตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยกันเองแล้วก็ต้องเจอทีมแกร่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับในขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่ สี่ ซึ่งแข่งไป สามสิบห้า นัดมีอยู่ หกสิบสาม แต้มนะครับตามหลังอาร์เซนอลอยู่ สี่ แต้มในขณะที่พวกเขานำหน้าเชลซีอยู่ สอง แต้มนำหน้านอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ สาม แต้มนะครับสุดสัปดาห์นี้พวกเขาจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับในขณะที่นัดที่ สามสิบเจ็ด ก็ต้องบุกมาเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอลนะครับและนัดสุดท้ายเนี่ยพวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมในอันดับที่ สาม ก็มีโอกาสที่จะแซงอาร์เซนอลได้เหมือนกันนะครับแต่จะยังไม่ใช่ในเกมสุดสัปดาห์นี้นัดที่ สามสิบเจ็ด จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธและนัดสุดท้ายบุกไปเยือนฟูแล่มนะครับส่วนอาร์เซนอลเองก็อย่างที่ได้รายงานไปว่าโปรแกรมก็โหดไม่ใช่เล่นนะครับสำหรับ สาม นัดสุดท้ายเรียกว่าลุ้นกันมันหยดนะครับแต่อาร์เซนอลเองก็ไม่มีห่วงอะไรแล้วเชื่อว่าน่าจะจัดเต็มๆนะครับทำให้แฟนบอลได้ภาคภูมิใจถึงแม้ว่าจะไม่สามารถคว้าแชมป์อะไรได้ในฤดูกาลนี้แล้วก็ไปว่ากันใหม่ในฤดูกาลหน้าหลังจากที่อาร์เซนอลได้มีการปรับปรุงขุมกำลังนะครับโดยสื่อที่รายงานออกมาก็อย่างที่พวกเราทราบว่ามีโอกาสที่อาร์เซนอลจะใช้เงินไปมากถึง สามร้อย ล้านปอนด์นะครับสำหรับความพร้อมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบห้านะครับระหว่าง แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลนะครับกับอาร์เซนอลทางฝั่งมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยก็ยืนยันว่าจะให้นักเตะเนี่ยตั้งแถวเกียรติยศนะครับปรบมือให้กับหงแดงลิเวอร์พูลส่วนเหตุผลที่อาร์เตต้าตัดสินใจที่จะทำแบบนั้นก็เพื่อใช้ความเจ็บปวดนะเป็นแรงผลักดันให้กับนักเตะสำหรับการพยายามที่มากขึ้นในฤดูกาลต่อไปนะครับอาร์เตต้าเชื่อว่าความเจ็บปวดก็จะเป็นแรงผลักดันหนึ่งนะที่ทำให้นักเตะสามารถรีดรีดศักยภาพของตัวเองออกมาได้มากขึ้นนะครับส่วนเรื่องของขุมกำลังมิเกล อาร์เตต้าก็ยืนยันว่าเขาแฮปปี้กับทีมที่มีอยู่มากๆนะแล้วก็เชื่อว่าเมื่ออาร์เซนอลเสริมทัพเข้ามาเพิ่มเติมในฤดูกาลหน้าเนี่ยทีมก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนอกจากนี้อาร์เตต้าเองก็ยังยอมรับว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สมควรได้รับความเคารพนะครับด้วยฟอร์มด้วยสิ่งที่พวกเขาแสดงออกมาทั้งฤดูกาลเนี่ยก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สมควรที่จะได้รับแชมป์ในปีนี้ไปครองในขณะที่อาร์เนส สล็อตก็มองว่ามิเกล อาร์เตต้าควรได้รับเครดิตมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับสำหรับการพาอาร์เซนอลมาถึงจุดนี้ซึ่งเขามองว่าไม่ใช่ใครก็จะทำได้นะมีผู้จัดการทีมไม่กี่คนที่สามารถจะทำทีมได้แข็งแกร่งเทียบเท่ากับสิ่งที่มิเกล อาร์เตต้าทำอยู่นะครับซึ่งก็ถึงจุดนี้เนี่ยความเป็นคู่แข่งก็จะดูไม่ค่อยเข้มข้นสักเท่าไหร่นะเพราะว่าทางลิเวอร์พูลเองก็บรรลุจุดมุ่งหมายนะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองเรียบร้อยแล้วเหลือไว้ก็ซึ่งความเคารพซึ่งกันและกันก็ถือว่าเป็นน้ำใจนักกีฬานะครับจากทั้งสองฝ่ายก็น่าชื่นชมนะครับสำหรับความพร้อมในส่วนของตัวผู้เล่นนะครับอาร์เซนอลก็ยังจะขาดนักเตะอย่างกาเบรียลเชซุสคายฮาแวร์ตกาเบรียลมาโกเยสแล้วก็ทาเคโรโทมิยาสุนะครับส่วนริคาร์โดคาลาเฟียรีก็ลงมาช่วยทีมได้ตั้งแต่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลกที่สองกับปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วนะครับและจากข้อมูลของ WhoScored นะครับผู้เล่นคนอื่นๆก็พร้อมที่จะเป็นตัวเลือกให้กับมิเกล อาร์เตต้าในขณะที่อาร์เนส สล็อตก็จะไม่สามารถใช้งานโจโกเมสได้นะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆก็พร้อมที่จะเป็นตัวเลือกแต่ว่ายังไงก็ตามอาร์เนส สล็อตมี plan ที่จะให้คอนเนอร์แบรดลีย์นะครับได้ลงเล่นมากขึ้นในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้นะครับเนื่องจากว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าโดยทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยจะใช้อลิสซงเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูนะครับแบ็คขวาคอนเนอร์แบรดลีย์ซ้ายเป็นโรเบอร์สันคู่เซนเตอร์แบ็กก็คาดว่าจะเป็นเวอร์เจฟานไดกับอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับในขณะที่สองมิดฟิลด์ตัวกลางก็จะเป็นแม็กลิสเตอร์จับคู่กับกราเฟนแบกส่วนสามตัวบนนะที่จะสนับสนุนหน้าเป้าอย่างลุยส์ดิอาสก็จะเป็นกักโปโซบอสไลแล้วก็ซาร่านะครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลก็น่าจะมาเต็มสูบนะครับดาบิดรายาเป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวาเป็น ยูเรนทิมเบอร์นะครับแต่ถ้าหากว่าทิมเบอร์ไม่พร้อมจริงๆก็จะเป็นเบนไวท์นะครับซ้ายมีโอกาสที่จะเป็นริคาโดคาลาฟิโอรีนะครับหลังจากที่สามารถลงเล่นได้ในเกมกับปารีสแซงต์แชร์แมงก็น่าจะได้รับโอกาสต่อเนื่องคู่เซนเตอร์แบ็กยังคงจะเป็นยาคุบคิวิออจับคู่กับวิลเลียมซาลิบานะครับแผงมิดฟิลด์ก็จะมีโทมัสปาเต มาติโนเดกาดแล้วก็ดีแคนไรส์ตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นเลนโรทอสซาได้เหมือนกันในขณะที่ด้านขวาเป็นบุกโยซาก้าหน้าเป้าจะเป็นมิเกลเมริโนหรือไม่ก็เลนโดทอสซานะครับโดยผลงานการเจอกันของทั้งคู่ในหกนัดหลังสุดนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะไปได้สองนัดนะครับอาร์เซนอลชนะไปได้หนึ่งนัดแล้วก็เสมอกันสองนัดในนัดแรกที่เจอกันของฤดูกาลนี้นะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อสองส่วนฤดูกาลที่แล้วก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับเล่นที่บ้านลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็เอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนการเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมอาร์เซนอลเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับล่าสุดลิเวอร์พูลบุกไปแพ้กับเชลซีนะครับหนึ่งประตูต่อสามหลังจากที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วเรียบร้อยด้วยการถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปสี่ประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับห้าประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับนอกจากนั้นพวกเขาก็ยังเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ที่ King Power Stadium นะครับแล้วก็เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้สองประตูต่อหนึ่งที่แอนฟิลด์บุกไปแพ้ฟูแล่มสองประตูต่อสามนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เอาชนะในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยล่าสุดก็อย่างที่เราทราบนะครับบุกไปแพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงหนึ่งประตูต่อสองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้กับบอร์นมัธไปหนึ่งประตูต่อสองแล้วก็แพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงศูนย์ประตูต่อหนึ่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกนะครับในช่วงกลางสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนอกจากนั้นการเล่นกับคริสตัลพาเลซก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอาร์เซนอลก็เปิดบ้านเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับเสมอกับคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อสองบุกไปเอาชนะอิปสวิชทาวน์ที่เหลือผู้เล่นสิบคนตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกนะครับสี่ประตูต่อศูนย์และก่อนหน้านั้นเอาชนะเรอัลมาดริดได้ที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับสองประตูต่อหนึ่งสำหรับความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับเชื่อว่าอาร์เซนอลจะพยายามต่อบอลทำเกมรุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลอย่างไม่เกรงกลัวนะเพื่อแสดงให้ชาวโลกได้เห็นนะว่าพวกเขาต่อสู้กับทีมระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างไม่เป็นรองแต่ว่าจะโดนลิเวอร์พูลใช้ความเร็วสวนกลับมาแล้วก็ทำให้เป็นฝ่ายเสียเปรียบหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็น่าจะแล้วแต่ detail เล็กๆน้อยๆในเกมด้วยนะครับซึ่งผลการแข่งขันก็ออกได้ทุกหน้านะครับแต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นที่มากกว่าเชื่อว่าอาร์เซนอลจะบุกไปเก็บอย่างน้อยหนึ่งแต้มจากลิเวอร์พูลได้นะครับสกอร์ที่คาดว่าจะเป็นเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเสมอกับลิเวอร์พูลสองประตูต่อสองนะครับเอาละสำหรับช่วงนี้นะครับก็จะมีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากแฟนบอลอาร์เซนอลเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ยังมีเรื่องราวข่าวสารในตลาดซื้อขายนักเตะมาฝากกันนะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับขอบคุณนะครับ